สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กหกตัวละครพบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับมาพร้อมกับแพทล่าสุด ของสามก๊กสาม King Millennium สาม หกตัวละครนะครับที่มีกิจทหารขั้นสี่นะครับเพราะว่ากิจทหารนั้นก็จะมีอยู่หลายขั้นนะครับหลายขั้นกิจทหารอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับที่จะเพิ่มพลังให้ทหารเรานั้นเก่งขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าคนไหนที่สายล่าบอสต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับตอนนี้ของผมอยู่กิจทหารขั้นสองนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการทำกิจทหารนั้นทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูก่อนนะครับมาดูก่อนว่าสร้างยังไงครับกิจทหารนะครับเข้าที่เมนูสร้างนะครับเข้ามาที่ โรงหลอมของแต่ละเมืองหรือว่าที่ตลาดนะครับเราก็เข้าเมนูสร้างไอเทมนะครับแล้วก็มาสร้างอาวุธ นะครับประเภท นะครับเราก็มา เลือกกิจทหารนะครับแล้วเราก็มา เลือกกิจทหารอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะมีกิจทหารขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ ถ้าเรานะครับจะสร้างกิจทหาร นะครับถ้าเรายังไม่เคยสร้างเลยนะครับเราต้องเริ่มจากขั้นหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้ผมมีขั้นสองแล้วนะครับมีขั้นสองแล้วนะครับจะสร้างขั้นสามนะครับแล้วก็จะสร้างขั้นสี่นะครับถ้าขั้นสี่นี่ก็ต้องมีของขั้นสามนะครับแต่ถ้าขั้นสามก็ต้องมีของขั้นสองนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้อันนึงตัวนี้สองอันนะครับแหวนหลอมพลังนะครับแล้วก็จิตทหารขั้นสองนะครับจิตทหารนี่ก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับการเริ่มต้นการสร้างจิตทหารก็จะได้ตรงนี้มานะครับจิตทหารขั้นหนึ่งก็ต้องมีนะครับ นะครับเคล็ดจิตทหารนะครับเล่มหนึ่งแล้วก็เหล็กร้อยหลอมสองก้อนเหล็กอุกกาบาตสองก้อนนะครับแล้วก็แหวนหลอมพลังนะครับแหวนหลอมพลังหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราก็เริ่มกันเลยละกันนะครับสำหรับแหวนหลอมพลังนั้นนะครับผมก็จะมาแลกจากตัวนี้นะครับเพื่อนๆพอดี แคทไม่เยอะนะครับก็จะแลกกับตัวนี้ละกันนะครับเพราะว่าจะทำเยอะอยู่นะครับก็แลกไปเลยนะครับห้าสิบ นะครับ ก็ต้องเข้าที่ไอเทมมอเงินมังกรนะครับเงินมังกร นะครับ ไอเทมพิเศษ ตรงนี้นะครับนะครับไอเทม ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกมานะครับ <laughs> ผิดอันนะครับผิดอัน นะครับ แล้วก็กดซื้อ นะครับกดซื้อ นะครับจะสร้างขั้นสาม นะครับจะสร้างขั้นสามแล้วก็ขั้นสี่ นะครับ ดูมีกี่อันครบยังนะครับครบยังปุ๊บนะครับกดให้มันรวมร่างกันให้ปุ๊บอ่ะลองดูนะครับ นะครับพอดีผมมีกิจทหารอันเก่าอยู่แล้วนะครับอันเก่าอยู่แล้วผมจะสร้างต่อนะครับ อันเก่าอยู่แล้วนะครับ ผมจะสร้างต่อนะครับ ผมก็จะถอดออกมานะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ปุ๊บ เราก็เข้าไปลงหลอมเหมือนเดิมนะครับ เมนูสร้างไอเทม นะครับ เลือก จิตทหารนะครับ รายการจิตทหารนะครับ เราก็มาสร้างขั้นสามก่อนนะครับ ขั้นสามก่อนนะครับ ถึงจะได้ขั้นสี่ออกมาครับ กดสร้างปื๊ดนะครับ เราก็จะได้ขั้นสามนะครับ ขั้นสามมานะครับ ขั้นสามพลังโจมตีสามสิบห้า พลังป้องกันหกสิบ พลังกายเจ็ดพันนะครับ พลังกาย เจ็ดพัน ก็คือเลือดนะครับ ต่อไปเราจะสร้างขั้นสี่ นะครับ ผมจะสร้างขั้นสี่นะครับ จะสร้างขั้นสี่ นะครับ ใช้ตัวนี้ แหวนหลอมพลังนี่สี่ชิ้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ แล้วก็จิตทหารขั้นสาม แล้วก็เหล็กร้อยหลอม แล้วก็อุกกาบาตนะครับ สร้างไปเลยปื๊ด ครับ ได้ละขั้นสี่นะครับ <laughs> ขั้นสามพอไหมอ่าขั้นสามได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขอถอดอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อนๆปื๊ดนะครับ เรามาสร้างขั้นสาม นะครับ สร้างขั้นสาม คือยังไงก็ต้องทำนะครับ เพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ขาดอะไร ขั้นสาม ขั้นสี่ ขั้นสาม อ๋อ ปึ๊บ เราดูดิครับ มันติดอะไรเมื่อกี้ไปต่อไม่ได้ มาดูใหม่ อืม อ้าว เข้าเมนูผิด <laughs> งงๆครับงงๆผมสร้างไม่ได้อันนี้ก็ครบอันนี้ก็ครบ แล้วทำไมมันสร้างไม่ได้ ลองใหม่ดิ งงๆนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับก็จะจะประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับดูตัวที่ ขั้นขั้นสี่นะครับขั้นสี่นี้กับขั้น สอง ครับ สอง พลังกาย สองหมื่นห้าพัน กับพลังกาย สองหมื่นเก้าพัน นะครับ พลังโจมตีห้าร้อยห้าสิบสี่นี้แล้วแต่ความแรงนะครับก็ถือว่าถือขึ้นนะครับก็ถือขึ้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะทำจิตทหารในแต่ละขั้นนะครับในแต่ละขั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับติดติดขัดขัดขลุกขลุกคลักคละนะครับเป็น อีกรูปแบบหนึ่งในการเริ่มทำใหม่ๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ